Sein oder irgendwas. Oder weil es halt so, so, so gummiartig ist oder so.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Ein Papier und Stift, bitte. Und jeder notiert sich zehn Verben. Jeder notiert sich bitte zehn Verben. Zehn Verben. Zehn Verben. Ganz normale Verben. Angelina, fertig?
Ja, fertig.
Okay. Mhm. Suma, fertig? Zehn Verben. Nein. Gut, dann, die nicht fertig sind, macht ihr dann Fantasie, okay? So, eure Aufgabe ist, ihr geht in eine Gruppe mit einem Partner und Idil und zum Beispiel Hamza. Ihr seid eine Gruppe. Idil, du sagst zu Hamza dein Verb, zum Beispiel spielen. Und Hamza, du sagst, ich habe gespielt im Perfekt. Dann Hamza, du sagst dein Verb für Idil, zum Beispiel kochen. Und Idil, du sagst, ich habe gekocht. So immer Tausch und im Perfekt, okay? Die, die nicht fertig sind, ihr macht Fantasie aus dem Kopf, okay? Fantasieverben. Okay. Alles klar, dann wünsche ich euch viel Erfolg. Bis dann, macht's gut.
สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นวิดีโอหรือเป็นวันหนึ่งๆที่อยู่ในคลิปวิดีโอที่อันจะลงนะคะ เพราะว่า อ่า วิดีโอที่อันถ่ายหรือโชว์เพื่อนๆที่เห็นช่วงก่อนที่จะมาถึงตัวนี้เนี่ย มันก็จะเป็นชีวิตประจำวันของอันแบบทำอะไรบ้าง ก็คือไม่ได้ทำอันไม่ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ช่วงนี้ส่วนมากจะเป็นเรียน แล้วก็ในวิดีโอก็จะมีทำกับข้าว แล้วก็มีถักไหมพรมที่อันอันถักค้างไว้ตั้งแต่สมัยเป็นออแพร์ก็จะพยายามถักให้เสร็จภายใน Winter นี้นะคะ ก็เอ่ออันที่อ่านมาพูดวันนี้เนี่ยคืออยากจะพาเพื่อนๆไปชมตลาด christmas ในเมืองที่อ่านอยู่เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ซึ่งตลาด christmas เนี่ยจะมีแค่สี่วันเท่านั้นก็คือวันนี้เริ่มวันที่สี่ธันวา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตลาด christmas ในเมืองเล็กๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างน่าสนใจน่าสนใจเท่าเมืองใหญ่ๆไหม แต่ก็แน่นอนอะเนาะว่าเมืองใหญ่ๆแสงสีไฟอะไรเขาจะแบบดูอลังการมากกว่า แต่คิดว่าในเมืองเล็กๆเนี่ยมันก็จะให้ความแบบ กลิ่นอายอบอุ่นของผู้คนในเมืองคนไม่เยอะมาก เออ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาชมตลาด christmas ในเยอรมันนะคะ ก็ต้องไปเมืองใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ไปก่อนที่จะถึงวัน christmas ก็คือ ยี่สิบห้า ธันวาเนาะ ไม่งั้นเขาก็จะเก็บ แต่บางเมืองเขาก็ยังจัดอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็อ้อ อยากจะแชร์เล็บ คืออ่านนะเป็นคนชอบทำเล็บมาก แต่ว่าคือก่อนนั้นเนี่ยอ่านชอบทำเล็บเล็บสีสีเล็บเจล ยู วี อ่านก็พกมาจากที่ไทยด้วยไอ้เครื่องอบเล็บ ยู วี แล้วทีนี้ปรากฏว่าเราทำทุกวันเนี่ย แล้วเราเราเบื่อง่าย คือสีสีในเล็บมือเราเราก็อยากจะเปลี่ยนบ่อย กลายเป็นว่าเวลาเราล้างเล็บเจล ยู วี เนี่ยมันทำให้เล็บเราพัง อ่านก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นสีทาเล็บปกติ ซึ่งเราอยากจะเปลี่ยนวันไหนเวลาไหนสีอะไรก็คือล้างได้ง่ายสะดวกแล้วก็เล็บไม่เสียนะคะ ก็ อันนี้เป็นสี ดำผสม glitter เพราะว่า อันรู้สึกว่า glitter เนี่ยมันให้แบบกลิ่นอาย christmas มีแสงสีระยิบระยับในความมืด เออ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ มาอ่านซื้อมาจาก DM อันนี้แบบกำลังเห่อเลยของ คือคือถูกมาก อันนี้ประมาณหนึ่งยูโรเท่าไหร่นี่แหละ เดี๋ยวอันจะเอาขวดให้ดู นี่อันนี้ อันนี้เป็นสีที่อ่านทานะคะ ซึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเพิ่งจะล้างทาไปก่อนหน้านี้ น่ารักมาก มันดูน่ารักมาก เราถามสามีว่าทาสีเล็บ glitter แบบนี้แบบมันดู มันดูเด็กไปไหมอ่ะ เพราะว่าแบบเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะเนาะจะสามสิบแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรมันคือแบบบุคลิกภาพของเรา เราเป็นคนแบบ เออ เป็นคนแบบเนี้ยแบบชอบอะไรแบบสีสันสดใส แต่ถ้าบางทีแบบเราต้องไปทำอะไรแบบเป็นการเป็นงาน เราก็จะใช้สีแบบหนึ่งแบบเป็นสีสุภาพเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตลาด christmas กันดีกว่า Komm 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 โอลี่ komm โอลี่ วันนี้ คำ คำ อืม ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไวหนักหมากันนะคะ อันนี้เป็นไฟห้อยหน้าบ้านดาว อากาศหนาว อุ้ยแสงไฟนี้ทำฉันสวยมาก โอเค ตุ้มตุ้มตุ้ม เราจะเดินไปกันนะคะ เพราะอยู่ โอ้ เราอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง ที่เราอยู่ที่นี่ อืม เขาจัดอยู่ในเมืองเนาะ นี่อันนี้เป็นไฟแบบห้อยบ้านเรา อันนี้ก็เข้ามาข้างในส่วนหนึ่งของเมือง อุ๊ย แล้วก็ ช็อปน่ารัก เรากับมาร์ตินก็กำลังจะเดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นทาง เฮ้ย ขอโทษนะคะทุกคนพูดมึนงง มึนงงไปหน่อย เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะเราแบบดื่มกรวย ข้างหน้านี้ก็จะเป็นต้น christmas ของเมืองที่เราอยู่นะคะ อันนี้ก็คุณสามีของเรามาร์ติน <laughs> เต็มจอเลย โอเค งั้นก็เราก็อาจจะต้องปิดวิดีโอในเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ข้างหลังละ ข้างหลังเราเป็นต้น christmas ข้างหลังนี้ก็เป็นทางเดินในเมือง ช่วงกลางวันก็จะขายของเต็มไปหมด โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย <chuckles>
ปิ๊ง